ทำบุญกับคนไม่ขึ้น เนี่ย วลีเด็ดเลย นะ เพราะทำแล้วอยากให้เขาดีด้วย อยากให้เขานี่ ทำดีกับตัวเองตอบ ทานเสริมกิเลส ไม่เห็นหลวงตาทำเหรอ หลวงตาเนี่ยไม่ได้สนหรอกว่าใครจะมาดีหรือไม่ดีด้วย บางคนนี่หลวงตาทำด้วย ดีแค่ไหนเขากลับมาด่าหลวงตาก็มี ก็เห็นตัวอย่างกันอยู่แล้ว เห็นไหม โอ้ยดูแลประคบประงมทุกสิ่งทุกอย่าง นะให้โอกาสทุกสิ่งทุกอย่างทำทานทำบุญด้วย ให้ทั้งเงินให้ทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่าง เสร็จปุ๊บสิ่งที่หลวงตาให้ไปนั่นนะเขาเอาไปทำมาด่าหลวงตา นะ อยากได้โทรศัพท์หลวงตาก็หาให้เสร็จปุ๊บเขาก็โทรศัพท์นั่นมาโพสต์ด่าหลวงตา ก็ไม่เห็นหลวงตาจะวุ่นวายด้วย กรรมใครกรรมมัน เห็นไหม เพราะหลวงตาไม่ได้หวังว่า ทำไปแล้ว นะเขาต้องมาดีตอบ นะ ไอ้คำพูดที่ว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้นนั้นจึงไม่มีในหมู่ผู้ที่ท่านเข้าใจเรื่องทาน เชื่อไหมว่า 90% ของคนเราเนี่ย ติดข้องตัวนี้ ทำบุญกับคนไม่ขึ้น เพราะอะไรไอ้แค่เพียงแค่ว่าทำบุญกับคนไม่ขึ้น ภายใต้คำคำนี้ นะ มันมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ คือมันมีความอยากให้เขาดีกับตนเอง ดูมันดีๆนะ สิ่งเหล่านี้ก็ยังไม่เป็นประโยชน์เท่าไหร่ ทานเสริมกิเลส หนักเข้าหนักเข้านู่น นะหวังทรัพย์สมบัติหวังสุขภาพ นะ หวังว่าทานแล้ว สุขภาพจะดี นะอายุจะยืน สิ่งเหล่านั้นล้วนแต่ต่อตัณหาทั้งนั้นเลยเสริมตัณหา เสริมอัตตาตัวตน มันช่างสวนทางกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเหลือเกิน ที่ท่านให้ทำลายตัวตน นะครูบาเห็นประโยชน์อยู่อย่างเดียวแหละการทานนะ เป็นไปเพื่อ ทำลายความยึดมั่นถือมั่นในตนเท่านั้นเอง ยิ่งเห็นว่าตัวเองหวงยิ่งต้องให้ นะ ทานเพื่อขัดใจ นะ ทานแบบไม่ส่งจิตออกนอกด้วย ไม่สนด้วยว่าผู้รับทานนั้นจะเอาไปทำอะไร ไม่สน เพราะอะไรเพราะไม่ส่งจิตออกนอก การทำทุกอย่างเป็นไปเพื่อพัฒนาตนเองเพียงอย่างเดียว นะเป็นไปเพื่อกรรมของเราเพียงอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับกรรมผู้อื่น นะ ยกตัวอย่างเช่น นะเราถูศาลาเราปรารถนาความสะอาด นั่นคือคนปกติ จะเข้าใจอย่างนั้น นะ แต่สำหรับผู้ฝึกตน นะการถูศาลานั้นเขาไม่ได้ปรารถนาความสะอาด นะ แต่เขาถูเพื่อทำลาย นะความเกียจค้านในใจเขา ต่อให้ศาลานั้นสะอาดอยู่แล้วคนประเภทนี้ก็จะกลับมาถูเหมือนเดิม นะ เขาไม่ได้ถือความสะอาดเป็นเป้าหมาย แต่เขาถือเอาว่าเขาทำเพื่อฝึกตนเป็นเป้าหมาย ชัดไหม แต่พูดงี้ชัดไหม การทานก็เช่นกัน เขาไม่ได้หวังประโยชน์ภายนอกเป็นเป้าหมายอย่างเช่นว่าทำอะไรมาก็ตาม นะถวายปัจจัยมาอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ถือวัตถุภายนอกเป็นเป้าหมายแต่เขาถือเอาสมบัติภายในใจเป็นเป้าหมาย เป็นไปเพื่อทำลายความหวงแหนในใจ นะเป็นไปเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่นในใจ นะนี่เรียกว่าทาน นะเพื่อทำลายกิเลส มันจะนำไปสู่การ ทานเพื่อทำลายตัวตนได้ นะ ครูบาเห็นน้อยมากเลยในสังคม ชาวพุทธเราที่จะเข้าใจเรื่องทาน นะ ไม่รู้ว่า นะเขาจะได้ยินได้ฟังนี้แล้วจะเข้าใจไหม การทานนะเนี่ยแค่การทานนะเนี่ยพื้นฐานนะเนี่ย นะ เห็นไหม แม้แต่การทำบุญที่เราทำบุญไปทำอะไรนะลงทานอย่างเงี้ย นะไปทำโรงทาน นะ ก็ทำด้วย นะ อยากให้ถูกใจตนเองเหมือนเดิม ไม่ได้ทานจริงๆเจตนาแรกอยากให้อยู่ นะ แต่ในการอยากให้ นะอยากให้ถูกใจตัวเองด้วย เนี่ย ทานไปทุกไป ทุกยังไงรู้ไหม อย่าเอาไปเยอะ นี่โลภมากเนี่ย ไม่มา2 รอบแล้ว3 รอบแล้วเนี่ย <laughs> เห็นไหม เจตนาแรกมันเป็นกุศลนะ คืออยากให้คนอื่น นะแต่พอไปอยู่ในเหตุการณ์จริงนะมันเริ่มแล้วเริ่มคืนนิสัยเดิมแล้ว เริ่มวางกฎเกณฑ์กฎระเบียบ นะ เริ่มขัดเคืองใจเริ่มอยากให้ถูกใจ นะ มีแต่ของเคืองใจ ทำไมไม่ต่อแถวเลย เนี่ยโลภมากเอาไปอีกมารอบสองแล้วนะ มันจะมีคนประเภทนี้อยู่นะเชื่อครูบาไหม <laughs> เพราะอะไร เพราะว่า นะ หนึ่ง อยากให้ได้ ทั่วถึง นี่มันมีเหตุผลอยากให้ได้ทุกคนแล้วไม่อยากให้เขา เอาไปเยอะ เพราะอะไรเพราะกลัวว่าไม่ครบ จริงๆนะการให้มันง่ายนิดเดียวนะ ให้คนที่อยากได้นั่นแหละ ครูบาทำลงทานยังไงรู้ไหม ตัวครูบาเนี่ย ครูบาเป็นคนช่างสังเกตนะครูบาไปนั่งดูพี่สาวตัวเอง ไปนั่งดูแม่ไปนั่งดูคนที่ไปทำโรงทานเนี่ย นะเพราะเรานี่จะเป็นคนที่ไปทำโรงทานกับพี่กับครอบครัวอยู่ เนืองๆอยู่ แล้วไปเห็นแล้วมันก็มีเรื่องพวกนี้ แล้วก็ไปนั่งดูเอ๊ะมันทานยากขนาดไหนเลย การทานนะ เราลองทานแบบ มันง่ายๆเด้ ครูบาก็ไปซื้อของซื้ออะไรมาคือเราอยากซื้ออยากทานเท่าไหร่เราก็มีขอบเขตว่าเรามีกำลังเท่าไหร่ถูกไหม นะเอาเราวันนี้เราจะทานเท่านี้แหละ นะเราก็ไปหาซื้อจัดเตรียมของมาทั้งหมดเลย นะ ขนม ของกินนะ ง่ายๆนะไม่อยากทำลำบากของกินขนมไอติม ลูกชิ้นอะไรพวกนี้ ที่เป็นคนหยิบกินได้ ก็ซื้อมาเต็มท้ายรถกระบะเลย เนี่ยเราก็มาตั้งไว้ เอาเตาแก๊สกระทะมาน้ำมันนะเปิดเนี่ยเตรียมทอดใครอยากทอดก็เปิดทอดเอง นะไอติมก็ตักเอาเองติดป้ายไว้เลย นะอยากได้เท่าไหร่เอาไปเท่านั้น นะ แป๊บเดียวหมดเลย คนอื่นนี่ทานทั้งวันยังไม่หมดเลยครูบาเนี่ยแป๊บเดียว ครูบาก็ไปนั่งดูอยู่ข้างหลังเขาบอกว่าหยิบไปเลยครับหยิบไปเลย คนมาตักไอติมบางคนก็อยากได้ จอกเดียว เขาก็ตักเอาจอกเดียว เสร็จแล้วเขาก็ไป นะ บางคนมานี่จอกเดียวไม่พอ อยากได้เป็นถุงเขาก็ตักใส่ถุงไป เป็นกิโล นะตักได้พอใจเขาแล้วเขาก็ไป นะ ขนมอย่างเงี้ยบางคนก็แกะเอาห่อเดียว นะ บางคนก็ยกไปทั้งลังเลย ลูกชิ้นเนี่ยบางคนก็ทอด นะ ทอดเอา10 ไม้5 ไม้10 ไม้ทอดทอดทอดเอา บางคนยกไปทั้งถุงเลย เอาน้ำมันด้วย มีน้ำมันให้ด้วยนะยกน้ำมันไปด้วยนะเอาไปทอดที่บ้าน แล้วก็ว่าดีเหมือนกันนะไม่ต้องเปลืองแก๊ส นะ ครูบานั่งดูไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก โรงทานของครูบานี่เหลือแต่โต๊ะ กับกระทะและเตาแก๊ส แล้วก็ถังไอติม นะ เกลี้ยงขยะก็ไม่มี ไม่มีเลย นะ แป๊บเดียวหมด แล้วบอกเนี่ย ถูกต้องแล้ว เราให้ เท่าที่เราอยากให้ ผู้เอาไปนะก็เอาไปเท่าที่เขาปรารถนา สองคน เพอร์เฟกต์ ทั้งผู้ให้และผู้รับไม่เคืองใจกัน บางทีเขาอยากได้มากเขาได้ไปน้อยมันก็รู้สึกว่าไม่พอใจ บางคนไม่อยากได้ไปยัดเยียดให้เขาเขาก็ทุกข์เหมือนกันนะ เขาไม่อยากได้เลยไปยัดเยียดให้เขาอย่างเงี้ย เห็นไหม ไม่บริบูรณ์กันเลย เหมือนต้นไม้ที่ไม่ได้ปรารถนาน้ำมากแต่เราไปเทใส่จนน้ำเยอะ นะ เขาเหมือนลักษณะอย่างนั้นนะ เหมือนคนมาบังคับเรากินข้าวเยอะๆเราอยากกินแค่นี้ แต่ว่ากินอีกกินอีก ทุก อยากกินเท่าไหร่ก็กินไป อันนี้เหมือนกันอยากได้เท่าไหร่ก็เอาไปเขาเอาไปได้ไม่เกินสิ่งที่เรามีหรอก นั่นแหละ ครูบาก็นั่งดูแล้วก็ยิ้ม เนี่ยโอ้ เรานี่ทานถูกต้องที่สุดแล้ว ไม่เหนื่อยด้วย นะไม่ต้องมาก้มตักไอติมให้เขาอีกไม่ต้อง นะ พี่สาวครูบาก็ห่อสลัดโลทีนี้ เขาห่อสลัดโล นะรอสักครู่นะคะ <laughs> พี่สาว แล้วก็เพื่อนเขาจะมีเพื่อนแก๊งเพื่อนเขามาช่วยกันห่อช่วยกันทำนะ แบ่งกันนะคะนะแบ่งกันนะ กลัวแต่ว่าเขาจะเอาไปเยอะ นะ เมื่อยแอแหละใช่ไหม นู่นค่ำก็ยังไม่หมดเลย ไอ้เรานี่ปัดตูดนี้แล้ว นู่นหนีไปหาฟังเทศฟังธรรมดีกว่า นะ เหลืออย่างเดียวเขาไม่เอาโต๊ะไป บางทีเรามองเห็นว่าเขาเป็นเปรตนะ แต่เราไม่เคยมองเห็นว่าตัวเองเป็นเปรต คำว่าเปรตในที่นี้คือสภาวะของใจที่มีความหวง ที่มีความอยากได้ นะคำว่าแม้แต่มีความหวงนี่ก็คือสภาวะของใจที่เป็นเปรต เราหวงของของเรา เราไม่อยากให้เขา นั่นแหละเปรต สภาวะของจิตใจนะเปรต หลวงตาบอกว่าพวกมึงอยากเห็นเปรตไหมท่านว่า ถ้ามึงอยากเห็นเปรต ให้มึงเอาของมาทานนะ แล้วให้มึงนั่งดู มึงจะเห็นเปรตเลย ท่านก็พูดแค่นี้นะ ไอ้เราก็ไปคาดคะเนคิดว่า จะมาเห็นเขานี่มาแย่งของกัน นะ เห็นของมาแย่งเขามาแย่งของกันแล้วเห็นเหมือนเปรตมาแย่งของมีแต่ความโลภอยากได้ นะ แต่ความเป็นจริงล่ะ นะเห็นใจตัวเองที่มันหวงของที่กำลังทาน นะถ้าใจหวงเมื่อไหร่ปั๊บนั่นแหละเปรต ถ้ามึงไม่อยากเห็นเปรตให้มึงทานแล้วมึงเอาวางไว้แล้วให้มึงรีบหนี <laughs> หลวงตาพูดอย่างนี้ นะ ให้เอาวางไว้แล้วรีบหนี มึงอย่ามาดู ถ้ามองไปภายนอกจะเห็นแต่คนภายนอก แต่สำหรับครูบามองย้อนเข้ามาดูในใจตัวเอง ครูบาจึงเห็นว่ามันอยู่ในนี้เทวดาก็อยู่ในนี้ เปรตก็อยู่ในนี้ ครูบานี่เห็นชัดๆเลยเปรตโอ้โหเราหวงของตัวเอง เปรต เนี่ยจึงเห็นใจ หากธรรมใดๆเนี่ย ถ้าย้อนเข้ามามองใจตนเองนั่นเป็นธรรม เราเห็นอากัปกิริยาคนที่มันแย่งกันนั้น เราก็เข้าใจว่า เขามีความโลภ แต่ความเป็นจริงเราไม่รู้หรอก รู้เพียงแค่อากัปกิริยาแต่ไม่รู้ซึ้งในจิต แต่เราจะรู้ซึ้งในจิตของเราเท่านั้น เพราะเราจะรู้ชัดในจิตเรา ในอากัปกิริยาของใจเรา เห็นไหม ธรรมทั้งมวลนี้ต้องรวมลงที่จิต รวมลงที่จิตใจ หากจะกล่าวธรรมต้องกล่าวเรื่องของจิตเท่านั้น เรื่องของอาการของจิต เรื่องของจิตใจ นะ นิพพานแจ้งในจิต ไม่ได้แจ้งที่อย่างอื่น พระพุทธเจ้านั่งอยู่ต่อหน้าเรา เราก็ไม่มีทางรู้ว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า ได้แต่คาดคะเนว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า พระอรหันต์นั่งอยู่ต่อหน้าเรา เราก็ไม่มีทางรู้จากพระอรหันต์ ได้แต่คาดคะเนว่าท่านคงเป็นพระอรหันต์ แต่ถ้ามันเกิดในจิตใจเรา ชัด ที่สุด เด่นชัดที่สุด ไม่สงสัย นะ ไม่ต้องเที่ยวถามใคร นะ ปัจจตัง นะรู้ชัดอยู่ภายใน นะ ต่อให้ปิดปากเงียบตลอดจนตาย นะ มันก็เด่นอยู่ภายในนี้ ไม่ต้องไปเอ่ยปากบอกใครแม้แต่นิดเดียวเลยซ้ำไป นี่เรียกว่าปัจจตัง แจ้งอยู่ในนี้ นะเพราะฉะนั้นจะพูดถึงหลักธรรม ต้องพูดลงมาที่จิต ถ้าพูดถึงหลักธรรม นะ เพราะธรรมทั้งหลายเกิดในจิตแล้วก็ดับในจิต ไม่ได้เกิดที่ต้นไม้ใบหญ้า แต่อาศัยต้นไม้ใบหญ้า เพื่อให้เห็นอาการในจิต นะ หากพูดนอกเหนือจากจิตนั้นไม่เป็นธรรม ฟังให้ดีนะ ครูบาจะเริ่มพูดลึกลงไปเรื่อยๆนะ ต่อไปนี้ธรรมะที่ครูบาจะแสดงจะเป็นธรรมเพื่อหลุดพ้นเท่านั้น จะลึกลงไปเรื่อยๆเพราะเวลาเราเหลือน้อยแล้ว นะ จะพูดลึกลงไปเรื่อยๆเราจะไม่กักแล้วต่อไปนี้ นะ หากยังพอมีผู้ที่รับสภาวะสิ่งที่เราพูดได้เราจะพูดแทงลงไปเลย นะ จะพูดเรื่องจิตล้วนๆไม่เอาอย่างอื่นมาผสม นะ จะชี้ลงในจิตอย่างเดียว เพราะหากพูดถึงหลักธรรมมันต้องพูดที่จิตเท่านั้นพูดอย่างอื่นไม่ได้ แล้วก็ไม่เกี่ยวกับบุคคลอื่นด้วย นะ ต้องเป็นธรรมเฉพาะตนเท่านั้น ทุกคนต้องแทงลงในจิตตนเอง แทงลงที่อื่นไม่ได้ แต่อาศัยภายนอกเพื่อเห็นจิตรู้จิต ฝึกจิต นะแจ้งจิตทำลายจิต มันจึงจะเป็นธรรม